สวัสดีครับ พบกันทุกวันเสาร์นะครับกับรายการมีหุ้นเมื่อพร้อม วันนี้เราจะ คุยในเรื่องของ mindset เรื่องการลงทุนในหุ้นอีกแล้ว ใน ครั้งนี้นะครับผมจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับของเพื่อนๆนั่นแหละ เป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ มันจะมีปัญหาที่แบบว่าเราติดดอยสมมุตินะฮะ เราศึกษาหุ้นตัวหนึ่งมาเป็นอย่างดีแล้วดูงบก็ดี story ก็มีนะครับ แนวโน้มในอนาคตก็มีการเติบโต แล้วก็ทรงของราคาเฮ้ยก็ใช้ได้ด้วยนะเป็นแบบทรงดี ราคาที่ประเมินก็ดี Margin of Safety ก็ดี ดีหมดทุกตัวเลย ปรากฏว่าเราก็เข้าไปซื้อหุ้นเอาไว้นะสมมติว่าเราซื้อหุ้นเอาไว้ เราอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ราคานี้ เราซื้อหุ้นเอาไว้แล้วหลังจากนั้น รอสักระยะหนึ่งราคาหุ้นมันก็ไป ทีนี้พอมันไปครับ ปรากฏว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมายังจำได้ไหมต้นปีที่ผ่านมาโดนอะไรบ้าง รัสเซียบอมใช่ไหมฮะวิกฤต ปัญหาเศรษฐกิจของมหภาคเลยเป็นกันทั้งโลกเลย ทองคำก็ร่วงน้ำมันก็ขึ้น อุปโภคบริโภคขึ้นหมดนะครับเงินก็เฟ้อ ปัญหาตามมาอื่นๆเยอะแยะมากมายปัญหาสงครามประเทศต่างๆก็ประดังประเดกันเข้ามาทำให้ยังไงฮะ ฝืดครับ ราคาก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากข่าวที่มันไม่ดีต่างๆนานา มันก็เลยทำให้ จากที่เฮเฮอยู่กลายเป็น ดอยซะงั้นเนี่ย ติดดอยซะงั้นเพราะทำไมก็เราไม่ขายสิในราคาตำแหน่งที่เราซื้อเนี่ยมันมี margin of safety เสียด้วยซ้ำ ประเด็นคือเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง โอเคไหมครับอันนี้เล่าให้ฟังอาจจะไม่ได้ถูกไปซะทั้งหมดแต่ผมก็คิดว่ามันก็ใช้ได้ด้วยสมมติฐานที่ว่าหุ้นมันไม่ได้ลงได้อย่างเดียวแล้วหุ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นได้อย่างเดียวนะหุ้นมันมีขึ้นมีลงนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องสนใจ นั่นก็คือพื้นฐานของมันนะครับตรงนี้คือต้องเรียกว่าไงอ่ะเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่เพื่อนๆจะต้องไปดูเสียก่อนถ้าอยากจะดอยอะไรยาวๆเราไม่ได้อยากจะดอยหรอกแต่หุ้นที่เราซื้อ ทุกครั้งเนี่ยมันมักจะดอย ไม่ว่ามันจะเป็นหุ้นที่ดีอะไรยังไงมาก็ตามหุ้นแม่งวิ่งวิ่งแบบโอ้โหวิ่งวิ่งแรงมากดีมากตัวนี้ กูเข้าไปเท่านั้นแหละ มันหยุดเลยเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับแบบว่ามันรอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเจอกันตรงนี้แล้วคนคนนั้นเสือกเป็นเราฮะ แล้วเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยแม่งหยุดตรงนี้เลยอาจจะมีดีดเด้งให้เราแบบดีใจบ้างเล็กน้อยแล้วก็ ป๊าบลากลงลากลงลากลงจนใจหายอย่างเงี้ยฮะเนี่ยกับเพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้อยู่เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวหุ้นต้องดีก่อนนะคุณภาพของหุ้นต้องดีงบต้องดี story ต้องมีส่งต้องดีในตอนที่เราซื้อในตอนที่มี margin of safety ด้วยนะอันดับแรกมันต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะไม่ใช่แบบตัวไหนก็ได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่ามันก็มีเหมือนกันที่แบบว่าลากกันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ จาก2บาทไป20จาก20กลับมาหรือบาทเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลิกเล่นกันแล้วไม่เล่นกันอีกนะ อย่างนั้นนะไม่เกี่ยวนะครับอันดับแรกต้องดูก่อนว่าพื้นฐานมันมีไหมถ้าพื้นฐานมันมีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อในกรณีที่เราเข้าไปแล้วมันค้างอยู่ตรงนั้นครับ ฟ้าบราคาขึ้นมาใช่ไหมเราก็เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ดีขึ้นมาใช่ไหมแล้วราคามันก็ร่วงลงมาทีนี้เราทำอย่างไรดีในกรณีส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่ไม่ซื้อหุ้น 100% ครับฟังไม่ดีครับเราไม่ซื้อหุ้น 100% เราจะมี เงินสดอยู่เสมอ เสมอนะฮะ ไม่ว่ามันจะเป็น 50% พอร์ตนะครับหรือ 30% พอร์ตหรือ ยังไงก็ต้องมีอ่ะหรือบางทีมันอาจจะแบบ 70-80% พอร์ตก็ได้นะครับแต่มันต้องมีเงินสดเสมอเงินสดตรงนี้เอาไว้ทำไม เอาไว้สำหรับการแก้ไขอะไรบางอย่าง หรืออาจจะได้ อะไรบางอย่างเช่นกันยกตัวอย่างเช่น อย่าง ตั้งแต่ต้นปีเลยถ้าพูดกันก็คือเดือนกุมภาเป็นต้นมาเลยถูกไหมจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจมีข่าวร้ายๆเข้ามาประดังประเดจนแบบว่ามันชินชาแล้วอะ วันนี้ใครจะไปบอมใครก็เฉยๆแล้วหรือโควิดมันจะเข้ามา เกิด นั่นนู่นนี่มาสายพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งเดลต้าแอลฟาอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามา ก็เฉยๆแล้ว หรือจะมีอะไรนะ chicken pox smallpox monkeypox อะไรเข้ามาเนี่ยคือเราก็ มันก็ชินชาไปหมดแล้วตอนนี้คือชินแล้วนะครับ ร่วงลงมาจนชินจนทำฐานได้เรียบร้อยจนราคากลับคืนขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เงินสดตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้ แก้นะหนึ่งนะหนึ่งคือการแก้ สองคือได้ profit อะไรบางอย่าง จากการที่เราถือเงินสด ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดอย่างแรกก่อนนะเรากำลังจะแก้ใช่ไหม สมมติว่าเราซื้อโซนนี้นะครับในราคาที่ดีด้วยสมมุติแล้วกันว่าราคามันคือ10บาทนะครับจะได้คำนวณง่ายๆแล้วราคามันร่วงมา7บาทอันนี้คือติดลบ 30% ถูกไหมโดยประมาณนะต้นทุน10ลงมาเหลือ7เนี่ยก็ติดลบประมาณ30ติดลบ 30% เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีแก็ปให้เราเล่นนะ คือสมมติว่าเราซื้อหุ้นตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราควรจะเก็บหุ้นตัวนี้เท่าไหร่ ตามที่เรา ประเมินอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วสมมุติว่าผมอยากจะเก็บหุ้นตัวนี้1ล้านบาทแล้วเราก็เก็บได้ครบ1ล้านละ แล้วปรากฏว่า ราคามันร่วงลงมาเหลือ7บาท ตรงเนี้ย สมมติว่าผมทยอยเก็บนะทยอยเก็บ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 แล้วราคาเฉลี่ยผมอะ มันก็ลงมาเหลือประมาณ 8.5 8.5 บาทนะครับสมมตินะสมมติลงมาที่ 8.5 ก็ปรากฏว่าผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 15% ทีนี้คืออะไรฮะ หุ้นที่ผมซื้อใหม่ก็คือ1ล้านหุ้น หุ้นที่ผมซื้อใหม่ก็คือ1ล้านบาทเหมือนกัน มันก็จะเท่ากันกับที่ผมอยากได้ใช่ไหม แต่ว่าปรากฏว่าราคามันกลับคืนขึ้นไปยืนอยู่ที่เดิมที่10บาทเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำก็คือการสวิตช์ออกครับ สวิตช์ยังไงครับ ของเดิมเราอยากได้1ล้านถูกต้องไหมแต่ว่าต้นทุนของเราคือ10บาทซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วนะ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเข้ามา เราเพิ่มทุนมาอีก1ล้านราคากลับไปยืนอยู่ตำแหน่งเดิม เราสวิตช์ในส่วนตรงนี้ออกครับ ส่วนของ10บาทเดิมออกมันจะทำให้ เราได้ของเดิมฮะในราคาต้นทุนที่ดีกว่าเดิมนั่นก็คือ8.50 บาทหรือน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ8บาท3ถึง8บาท8น่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ จำนวนหุ้นเท่าเดิม ทีนี้พอแค่มันกลับมายืนอยู่ที่เดิมตรงนี้นะ เอาจริงนะเราสามารถมองเกมออกไปได้หลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่น เกมแรกมองว่า ถือต่อดีไหม เพราะว่าตัวธุรกิจก็ยังคงเหมือนเดิม แนวโน้มก็ยังคงดีเหมือนเดิม งบก็ยังคงดีเหมือนเดิมเอ๊ะเราจะถือต่อดีไหมหรือ2เราไปเจออะไรไหม เราไปเจออะไรที่ดีกว่าไหมพอเราไปเจออะไรที่ดีกว่าเนี่ยมันจะสวิตช์ง่ายแล้วนะฮะเพราะว่าแทนที่ต้นทุนเดิมมันจะคือ10บาทใช่ไหมตอนนี้มันเหลือแค่ 8.5 การตัดสินใจมันจะเริ่มง่ายขึ้น เห็นไหมฮะ ว่ามันสามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยหรืออาจจะไม่เพิ่ม 100% ก็ได้เนี่ยจาก1ล้านใช่ไหม เราไม่เพิ่ม1ล้านก็สมมุติว่าเรามีเงินแค่ 300,000 เราก็เพิ่มมา 300,000 แต่ปรากฏว่าในเงิน 300,000 ตรงนี้พอมันกลับมาคืนอยู่ที่เดิมเนี่ย เรามีหุ้นอยู่ที่ 1.3 ล้านบาทใช่ไหมอันของเดิม1ล้านนะฮะอันใหม่ขึ้นมา 300,000 เรามีเงิน 1.3 ล้านเราสามารถปล่อยในส่วนของ 300,000 ตรงนี้ออกไป อาจจะมาในลักษณะของการเก็งกำไรก็ได้ส่วนที่อยู่เหมือนเดิมเนี่ยเงิน1ล้านของเรายังคงอยู่เหมือนเดิมแต่ที่ได้เพิ่มเติมมาแทนที่มันจะไม่ได้อะไรเลยจากเหตุการณ์ที่มันเกิดการไดลูทเกิดการดาว ดอดาวหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมานะฮะแทนที่จะเสียเวลาอยู่เฉยๆที่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยก็อย่างน้อยก็ยังได้เก็งกำไรบางส่วน ก็ยังดีนะครับหรือเหตุการณ์ที่2นะครับเราไม่แก้ แต่เราหา profit อะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นหุ้นเดิมยังคงอยู่เหมือนเดิมล้านหนึ่งผมไม่แก้นะผมก็ทิ้งแม่งไว้เหมือนเดิมกลับมาก็ได้อยู่ที่เดิมไม่มีอะไรแต่เงินสดของผมมันสามารถทำงานได้ในช่วงที่หุ้นมันเริ่มดาวครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไม่บ่อยนะแต่มันก็เกิดขึ้นได้แทบจะตลอดเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเกิด7 ปีครั้ง8 ปีครั้ง10 ปีครั้งนะฮะพูดเหมือนการลงทุนมายาวแต่ไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มเห็นวิกฤตที่เข้ามาย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆมันเริ่มกับแบบ2 ปีมีอีเวนต์นึกไหม3 ปีมีอีเวนต์เนี่ยมันเริ่มเหตุการณ์ในลักษณะอย่างเงี้ยผมเลยบอกว่าเฮ้ยต้องมีเงินสดไว้เสมอเพราะมันจะเกิด profit ได้ไงสมมติ เอาหน้าใหม่นะครับ ราคาที่เราซื้อมาเหตุการณ์เมื่อกี้เนาะเราซื้อตรงนี้ใช่ไหม10 บาทก็ปล่อยมันไปรอให้มันฟื้นเพราะยังไงงบตัวบริษัทอะไรมันก็ดีอยู่แล้วทีนี้ปรากฏว่าเราก็ไปเจอหุ้นตัวหนึ่งที่เราอยากได้มากนะครับราคามันขึ้นไปสูงมาก เราไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าเรา ถือหุ้นแบบพื้นฐานใช่ไหมเราก็จะประเมินมูลค่าmargin of safety สมมุตินะ MOS มันอยู่ตรงนี้ นะครับปรากฏว่าในช่วงของวิกฤตช่วงเดียวกันเลยสงครามรัสเซียตุ้มตามนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจเงินเฟ้อดอกเบี้ยขึ้นนั่นนู่นนี่มันก็เลยทำให้ ราคามันดอดาวลงมาปรากฏว่าเอ้ย มันกลายเป็นเรามีโอกาสที่จะซื้อหุ้น ที่เราก็อยากได้แหละแต่ว่าเราไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าราคามันไปไกลแล้วนะครับวันหนึ่งมันลงกลับมาแต่ว่าธุรกิจยังอยู่เหมือนเดิมนะนี่มีข่าวจะ spin-off ลูกเข้าสู่ตลาดด้วยมีข่าวจะโตอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ยธุรกิจมีความเชื่อมโยงแต่ละภาคส่วนของธุรกิจมีความต่อเนื่องกันอะไรเงี้ยนะลงมาทำฐานมันจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ profit ก็คือสามารถซื้อหุ้นที่เราอยากได้ในราคาที่มันต่ำกว่า margin of safety ได้ด้วยนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมเอาไว้ใช้แก้นะแต่ทุกอย่างนะมันขึ้นกับว่าคุณมีสิ่งนี้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทนต่อความต้องการของคุณได้ยกตัวอย่างอ่ะตัวแรกเนี่ยคุณต้องการเก็บ1 ล้านบาทใช่ไหม แต่ด้วยความโลภเราไม่เก็บล้านหนึ่งอะเราคิดว่าโอ๊ยมันจะไปไกลเราก็เก็บ 1.5 ล้านมั่ง2 ล้านมั่งหรือเก็บแม่งหมดพอร์ตเลยสรุป อมไม่เต็มพอร์ตเลย พอเวลาที่มัน เกิดวิกฤตเกิดอะไรขึ้นมาบางทีพวกเนี้ยมันก็ ว่าอะไรไม่ได้เนาะ สงครามเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดนะวิกฤตอะไรก็ไม่รู้จะเกิดเดี๋ยวก็จะมีโรคชนิดใหม่อะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดนะครับแต่ว่าพวกนี้เกิดมามันก็ทำให้รู้สึกความอ่อนไหวในตลาดนะ รู้สึกว่านักลงทุนแบบมีความกังวลนั่นนู่นนี่มันก็เทหุ้นออกมาราคาหุ้นมันก็ร่วงทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพื้นฐานเลยเนี่ย มันก็ทำให้เงินสดที่เราไปอมเอาไว้อยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยถ้าเกิดเราไม่มีเงินสดตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ฝากไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับมันเป็นลักษณะที่ ผมเอาไว้ใช้แก้พอร์ตจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ก็ถือว่าเริ่มตลาดเริ่มกลับมาดีแล้วนะ นะถ้าไม่ down อีกนะ ถ้าไม่ down อีกแล้วถ้าตลาดมันกลับฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยืน 1,600 ได้เอาจริงผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่า ขอดูหน่อยแล้วกันนะฮะผมยังไม่ได้ดูว่ามันยืนเท่าไหร่อะไรไงอ๋อยังไม่ได้นะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ ถ้าเกิดมันยืน 1,600 ได้เนี่ยกลับตัวเนี่ย โอ้โหผมว่าที่เราอุตส่าห์ถือเงินสดมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เพราะว่าหลายคนนะ มันก็พูดยากนะครับว่ามันควรจะมีสัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงก็เป็นว่าผมเคยพูดไปแล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันคือโอกาส ก็เอาเงินไปวางกับมันไว้แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีโอกาสที่เรายังมองไม่เห็นโอกาสที่มันยังมาไม่ถึงโอกาสที่ มันมาตามฤดูกาล เนี่ยโอกาสที่มันจะได้ของดีราคาถูก เฮ้ย มันก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาเงินทั้งหมดไปวางไว้ในโอกาสที่คุณเห็นเพียงอย่างเดียวเผื่อโอกาสที่จะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย นะเพราะว่าโอกาสมันก็มาเรื่อยๆฮะเนี่ยโอกาสมาเรื่อยๆแต่ว่าคุณก็ไม่มีเงินที่จะ มาโยนใส่มันแล้วอ่ะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะทำอย่างนี้คือการเฉือนเนื้อก้อนเดิมที่ติดดอย มากระจายลงทุนในที่อื่น สรุปที่อื่นก็เสือกดอยไปด้วย <laughs> ใช่ไหมฮะ ไอจะทำอะไรเนี่ยเรามาระวังให้ดีถ้าเกิดเราตัดสินใจมาดีแล้วเลือกหุ้นได้ดีแล้วแล้วเราก็ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่มีเงินสดแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแก้พอร์ตแล้ว ก็ถือไว้ครับวันหนึ่ง ถ้าหุ้นมันดีจริงมันก็กลับไปในจุดที่มันควรจะยืนอยู่ดีฮะนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณซื้อน่ะคุณไม่ได้ซื้อเหมือนกับมันเป็นมะล็อกก็แก๊กอะไรก็ไม่รู้นะ แต่สิ่งที่คุณซื้อคือคุณซื้อตัว ธุรกิจคุณซื้อกิจการ มันมีของจริงที่อยู่ในนั้นมันมีอะไรที่มารองรับ ตัวหุ้นที่คุณถืออยู่นะครับมันไม่ใช่เพียงเป็นว่าเป็นตัวเลขที่มีราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงเพียงอย่างเดียวโอเคเนาะวันนี้ก็น่าจะได้ไอเดียเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะแอดกันเป็นเพื่อนไว้นะครับที่ Line @MoneyHero เราจะมีไอเดียดีๆมาฝากนี้เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย